ชอบไหมอ่ะ ชอบเพลงหรือชอบเรา ดูทุกคนจะเอือมกับคำเสี่ยว เสี่ยวพอประมาณของแอมนะครับ ปะปนกันไปนะครับ พาไปเที่ยวมารอบโลกแล้ว ไม่จะเอาอีกเหรอ ไปอินเดียไหม เบรตัมเบรยาฮูรูยาคีเหรอ แค่นี้พอหอมปากหอมคอ ไว้ว่างๆเราไปเที่ยวกันนะอันนี้เอาของจริงนะ ไม่มีใครเชื่อเลยวะ เผื่ออนาคตไงมีโอกาสอะไรอย่างนี้ไง ก็พาไปเที่ยวมา รอบโลกแล้วนะครับถือว่ารอบแล้วกันนะ หลายๆคนอาจจะยังแบบ อยากจะรู้จักแอมมากกว่านี้ อยากจะถามอะไรหรือว่าอยากจะให้แอมทำอะไรมากกว่านี้ ไหนๆวันนี้เป็นคอนเสิร์ตของแอมแล้วเนี่ย ทุกคนได้เขียนคำตอบหรือว่าคำถาม หรือว่า ประโยคบอกเล่าว่าอยากให้แอมทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ตอนหน้ามินิคอนเมื่อกี้มีตู้ตั้งอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะจับมาส่วนหนึ่งแล้วก็มาถามตอบกันตรงนี้เลย ดีไหม ดีนะครับผมขอขอกล่องด้วยครับเพื่อให้ทุกคนนะครับ เป็นตะกร้า ไม่บอกก่อนละ ผมจะเล่นนะครับ เก้าคำถามนะครับ กับแอมภูริกุลกิจชูศักดิ์สกุลวิบูลย์นะครับ อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ เก้าคำถามนะครับกติกาของผมคือ ผมจะจับมาเก้าคำถามใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า จับมาปุ๊บตอบไหมตอบทำไหมทำ แต่คนที่จับได้หมายเลขห้าและเก้า จะได้รางวัล จากผม อยาก ภาวนาครับภาวนาเป็นสิ่งที่สำคัญครับตอนนี้นะครับ หลายๆคนยกมือไหว้แล้วนะครับว่าเออเราเหอะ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  เริ่มกันเลยดีกว่าครับ คำถามแรกนะครับเป็นคำถามที่ยากมาก ถามว่า อาหารที่พี่แอมชอบมากที่สุดคืออะไร ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ แล้วก็แอมอยากตอบตรงนี้เลยนะครับว่า อาหารที่แอมชอบมากที่สุดนะครับ ไม่มีครับเพราะว่ากินได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ถามว่า สิ่งที่พี่แอมเกลียดมากที่สุดที่เป็นอาหารคืออะไรจะง่ายกว่านะ <laughs> นั่นก็คือพวกแบบ อ่าผักฉุนๆอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าถามว่า อาหารที่พี่แอมชอบมากที่สุดคืออะไร ทุกอย่างครับ คำถามแรกผ่านไปนะครับ คำถามที่สอง ไม่มีมีเขียนชื่อไหมอ่ะ ไม่มีหรอ บางคนวาย แล้ว มีใครจำได้ไหม จำของตัวเองได้ใช่ไหม เออถ้าถ้าได้รางวัลอ่ะค่อยว่ากันเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้รางวัล ไม่มีชื่อไม่เป็นไร อันนี้มีชื่อนะครับจาก ลูกเสือนะครับลูกเสือเขาไม่จับมือขวาอยู่ซ้ายขวาจับมือขวานะครับ ถามว่า ห่วงแฟนคลับมากแค่ไหน ถ้าถาม เขาถามว่าห่วงมีไม้เอกครับ แอมไม่ได้อ่านผิดนะครับ มีไม้เอกด้วยครับห่วงแฟนคลับมากแค่ไหน ถ้าถามว่าห่วงเนี่ยแอมคงไม่ห่วงเพราะว่าแอมเชื่อใจทุกๆคน แต่ถามว่าห่วงแฟนคลับมากแค่ไหนตอบว่ามาก ทะลุเพดาน ผ่านไป อย่างรวดเร็ว ต่อไปครับ คำถามจาก น้องกวางนะครับ น้องหรือพี่หรือ ไม่เป็นไรครับไม่ได้รางวัลครับ ถามว่า พี่แอม ถ้าบินได้อยากบินไปไหนทำอะไรกับใคร มาสามคำถามแล้ว ถ้าแอมบินได้ อยากบินไปไหน มากที่สุด ประเทศใช่ไหมประเทศใช่ไหม ประเทศที่อยากไปมากที่สุดน่าจะเป็นอิตาลีครับ ไปทำอะไร ไปเที่ยวครับ จริงๆอยากไปเที่ยวอิตาลีมาก เพราะว่าสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างเขาดูแบบเออมันดูดูขลังดูเก่าอะไรอย่างเงี้ย ไปกับใคร ก็คงเป็นครอบครัวเป็นอันดับแรกครับ กะว่าจะไปหลายทีแล้วไม่ได้ไปสักที คำถามที่สามผ่านไปคำถามที่สี่นะครับ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ Question by first มันเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ พี่คิดว่า ระดับความเกรียนของพี่ อยู่ระดับไหน พร้อมบอกเหตุผล ยังไม่จบ กอไก่ มีช้อยให้เลือกด้วยวะ กอไก่ น้อยนิดขั้นอนุบาล ขอไข่ ปานกลางแบบปกติทั่วไป และคอควาย สูงสุดทะลุดาวอังคาร ตกลงให้แอมตอบหรือว่า ถ้าให้ทุกคน